Hello everyone, the twenty-eighth of April two thousand twenty-one. I'm now going to feed the little geese. อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด นะเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ้าวเลี้ยงห่านตัวเล็กนะ กินได้ทั้งวันเลย อ่ายังครบอยู่นะอ่า ยังครบอยู่ก็ตัวเล็กก็ กินเม็ดเล็กๆไป แม่ก็กิน ขนมปังชิ้นใหญ่ๆหน่อย อ่าเดี๋ยวลองให้กับมือ อ่ายังไม่กล้ามากินกับมือเลย อ่ากินเยอะๆจะได้โตไวๆนะ อ่าตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยจากนก นก กระยางหรือว่านกกระเรียนกันแล้วแต่จะเรียกภาษาอังกฤษก็คือ heron อ่ายังเล็กอยู่ อ่ะสงสัยอิ่มแล้ว อ่านี่บันไดทางขึ้นโบสถ์นะ วันนี้ฝนตกโปรยปลายลงมานิดนึง อ่ายังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ เนี่ยอ่ามารอแล้ว แต่ห่านตัวพ่อก็พยายามที่จะ ปกป้องลูกนะแต่ทีนี้ ก็อย่างว่าบางทีก็อาจจะเผลอ อ่ะโอเคสงสัยคงจะอิ่มแล้ว อ้าวให้พอมั่ง อ่าอีกประมาณสองสัปดาห์นะก็น่าจะ โต แข็งแรงพอที่จะเอาตัวรอด นะเพราะว่าพออีกสองสัปดาห์เนี่ยตัวก็จะพอๆกับ นกเฮรอนเลยนะตอนนี้ยังเล็กอยู่ อ่าโอเคนะเดี๋ยวจะนำท่านทั้งหลายไปดูส่วนอื่นของวัด ด้วยนะก็ ให้ดู ว่าห่านทั้งหกตัวลูกห่านทั้งหกตัวนะยังอยู่รอดปลอดภัยนะ ทั้งคนทั้งพระก็ตอนนี้ช่วยกันดูแลนะไม่ให้ นกเฮรอนนะมาป่วนเปี้ยนมากถ้ามาก็ อ่าไล่ๆออกไปนะก็ให้เขาโตกว่านี้นิดนึงนะ ก็รู้ว่าเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะแต่ว่าเราก็มีความเมตตา ต่อสัตว์นะไม่อยากจะให้เบียดเบียนรังแกกัน นะถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็บอกว่าเออมันเป็นวงจรของสัตว์นะถ้ามองอย่างนั้นจะเป็นลักษณะของ การที่เราเพิกเฉยคุณธรรมในเรื่องของความมีเมตตานะ อะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้อย่างเช่นนะให้อาหาร ก็ถือว่าเป็นเมตตาธรรมนะที่เราควรจะมี บางท่านว่าปล่อยให้เขาอยู่กินธรรมชาติเถอะนะเขาจะ ทำร้ายกันเขาจะกินกันอ่าก็เป็นวงจรธรรมชาติ นะ อันนั้นก็เป็นการมองอีกแง่มุมหนึ่ง แต่ในแง่มุมของคุณธรรม เราจำเป็นจะต้องช่วย รักษาชีวิตสัตว์ด้วยกัน ในครั้งหนึ่ง มีเหตุวิวาทระหว่างเจ้าชายสิทธัตถะกับเจ้าชายเทวทัต เจ้าชายเทวทัตนั้นใช้ลูกธนูยิงหงส์ ร่วงลงจากท้องฟ้า
สอง มาเข้าที่เข้าทางตอนนี้
พอเจ้าชายสิทธัตถะได้ทราบก็ วิ่งไป วิ่งไปแล้วก็ไป ช่วยชีวิตหงส์ตัวนั้น หงส์ตัวนั้นยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
เขาถอนแต่ว่าก็ตาม
จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกับเจ้าชายเทวทัตซึ่งยืนยันว่า นกหงส์ตัวนั้นจะต้องเป็นของ เจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายเทวทัตเนื่องจากว่าเป็นคนใช้ลูกศรยิงมันล่วงลงจากท้องฟ้า แต่เจ้าชายเทวทัตเจ้าชายสิทธัตถะก็แย้งว่า ถ้าหงส์ตัวนั้นตายแล้ว ถ้าหงส์ตัวนั้นตายแล้วควรที่จะตกเป็นของเจ้าชายเทวทัต แต่เผอิญว่าหงส์ตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น ชีวิต ควรเป็นของ ผู้ที่ช่วยชีวิต นะชีวิตควรเป็นของผู้ที่ช่วยชีวิต อ่านี่ก็หมายความว่า อ่าเพราะว่าเรา เพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะไปช่วยชีวิตสัตว์ และมันก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น ชีวิตควรที่จะเป็น ของผู้ที่รักษาชีวิต อ่าถ้ามันตายนะ เจ้าชายเทวทัตจะเอาไปทำอะไรอ่ะก็เป็นเรื่องของเจ้าชายเทวทัตแต่นี่พอดีมันยังไม่ตาย แล้วเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็นคนที่ไปรักษาพยาบาลถอนลูกศรออก เอายาใส่ พยายามรักษาชีวิตมัน อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็เล่าให้โยมฟังโยมบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน อ่าเดี๋ยวพาชมส่วนอื่นบ้างกันละกันนะชมแต่ ตระกูลห่านก็อาจจะเบื่อนะก็เดี๋ยวไปชมสวนไปชมสวนไปชมสระบ้าง <coughs> I'm going to show you the current condition of our lake here. อ่าอันนี้คือสภาพสระน้ำปัจจุบันนะ มีการปลูก ดอกไม้ นะตอนนี้สระนี่ใสมากเลยนะ อ่าบรรดา ใบไม้ก็ดีดอกไม้ก็ดีที่ร่วงลงลงสระเนี่ยเราก็มีญาติโยมเจ้าหน้าที่นะอาสาสมัครพายเรือไปเก็บ นะไม่อยากจะให้มันเกิดการสะสมนะ เพราะว่าบางส่วนร่วงลงมาแล้วก็จมลงไปนะ เนี่ยอย่างเช่นดอกไม้สีขาวๆเนี่ย ปีวันดีแล้วก็ โยมน้อยเทเลอร์จากคอนวอลนะส่วนลำนี้ซื้อมานานแล้ว ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะราคาไม่ต่างกันมากเลย ลำนี้ทราบว่าซื้อตอนนั้นประมาณหกร้อยปอนด์ ลำนี้เจ็ดร้อยหกสิบเก้าปอนด์ นะก็ต่างกันแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าปอนด์เท่านั้นเองนะผ่านไปสิบกว่าปี บริเวณสวนด้านนี้ เรามีการปลูก ดอกไม้เพิ่มเติมนะ เนี่ยดอกไม้นี่เวลาออกดอกมาเนี่ยสวยมากเลยนะ เป็นดอกอันนี้เป็นดอกสีม่วงนะอีกสักพักก็คงจะเป็น สีม่วงนะก็มีญาติโยมร่วมกันหลายๆท่านเป็นเจ้าภาพ อ่าตอนนี้ฝนตกโปรยปลายลงมานิดนึงนะ เดี๋ยวจะพาท่านมาดูความคืบหน้า ของการพัฒนาปรับปรุงบริเวณวัด อ่าตอนนี้มีการขนดินมาใส่เพิ่มเติมอ่าก็ ท่านพระครูสุทัศน์คงวางแผนที่จะปลูกดอกไม้นานาชนิด เพื่อให้บริเวณวัดเกิดความร่มรื่นสวยงาม อ่านี่เป็นบริเวณที่ทางวัดได้ปรับปรุง โดยการปรับพื้นดินนะให้ เป็นชั้นๆนะ แล้วก็คงจะนำ พวกดอกไม้นะสวยๆมาปลูก ถ้าปลูก ทิวลิปเนี่ยจะสวยมากเลยนะตรงนี้จะเป็นทุ่งทิวลิป อันนี้คือสระส่วนที่สอง ซึ่ง ตอนนี้น้ำนี่ใสมากใสจนกระทั่งเราเห็นพื้นนะตรงกรอบไอ้ข้างๆเนี่ยเห็นพื้นเลย นะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ก็มีโคลนมีใบไม้ ผสมปนเปกัน นะ ตอนนี้สภาพน้ำในสระนั้นใสมากนะ โอ้ฝนลม เริ่มตกลงมาหนาไปแล้ว อ่าตรงนี้ยังกั้นเอาไว้นะ เพราะว่าให้เป็นที่อยู่ของห่านนะ ไม่อยากจะให้สุนัขจิ้งจอกไปรบกวน อย่างน้อยก็เป็นที่ที่ปลอดภัยนะสำหรับห่านตัวเล็กๆซึ่งตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยดีอ่าเนี่ยห่านมีความสุขมากเลย ลงเล่นน้ำในสระ อยู่กันเป็นครอบครัว อ่าก็คงเหมือนคนนะนะอ่าคนถ้าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อ่าครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอ่าก็จะมีความสุขในลักษณะอย่างนี้ อ่าไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ก็จะมีความสุขแบบนี้นะอ้าวหายไปไหนสองตัวอ่าอ่าบางทีด้วยความไร้เดียงสาไม่ว่าคนไม่ว่าเด็กแหละก็อาจจะโดยไม่รู้ว่าข้างนอกนั้นมีอันตรายอะไรเอาละนะก็เดี๋ยวคงจะต้องเดินกลับกุฏิแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มตกหนาเม็ดลงมาเรื่อยๆอ่าเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งให้อาหารนะ อ่าพอละอิ่มแล้วนะอ่าเอาล่ะก็ต้องขอยุติการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะทุกคนเทิน I'm going to stop the broadcast live now. Thank you for watching.